สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำสบู่เหลวอาบน้ำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบำรุงผิว พอดีวันนี้แอนทำใช้เองนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วย สีเหลืองเนี่ยได้มาจากขมิ้นนะคะ อันนี้ใส่กระปุกให้เพื่อนๆดูว่าความเหลวจะเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้คือ N.70 นะคะ เพื่อนๆส่วนผสมมี N.70 ขมิ้นเกลือน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ปริมาณทั้งหมดเดี๋ยวแอนจะพิมพ์มาให้เพื่อนๆล่างคลิปนะคะ นอกจากนั้นก็มีน้ำเปล่านะคะ อันนี้แอนใช้น้ำร้อนเพื่อที่จะ ขยำมะขามนะคะ ก็แช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมาขยำนะคะ ให้พออุ่นๆจะได้ขยำง่าย ระหว่างที่รอมะขามก็เอาขมิ้นไปปั่นค่ะ ใส่น้ำช่วยนิดนึงนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แอนเนี่ยคือกรองรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วแอนก็ใส่น้ำลงไปอีก ก็คือน้ำที่ปั่นขมิ้นน้ำของขมิ้นเนี่ยได้ทั้งหมดถ้วยหนึ่งนะคะ ก็คือ250 ml นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็มาดู มะขามกัน น้ำที่เป็นน้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะแอนได้ขยำ2รอบนะคะ เพื่อนๆน้ำมะขามเปียกที่แอนได้ทั้งหมดคือ 500 ml นะคะ เนี่ยค่ะขยำ คือสูตรนี้แอนไม่ได้ใช้สารเพิ่มฟองนะคะ หรือว่าผงฟองนะคะ ฟองก็จะไม่เยอะแต่แอนโอเคกับมันเนาะถ้าเพื่อนๆอยากที่ชอบฟองอะค่ะก็สามารถใช้สารเพิ่มฟองได้นะคะ หรือว่าเป็นผงฟองนะคะ อันนี้ผสมน้ำขมิ้นกับมะขามเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็ ผสม N.70 นะคะ N.70 กับ เกลือนะคะเพื่อนๆ ก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำ แอนใช้น้ำไปทั้งหมดไม่เกี่ยวกับน้ำมะขามกับน้ำขมิ้นนะคะ เฉพาะน้ำอะค่ะ แอนใช้ไปทั้งหมด 3 ลิตรครึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆอะค่ะ คือน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะ ถ้าสูตรนี้แล้วแต่ความชอบ ความเข้มข้นเลยค่ะ ถ้าชอบข้นมากๆก็ 3 ลิตรก็ได้นะคะ ถ้าอยากเจือจางกว่าของแอนก็ 4 ลิตรได้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แอนใส่น้ำทั้งหมดไป3 ลิตรครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะหนืดๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้แอนก็จะใส่น้ำ มะขามกับขมิ้นที่ผสมไว้นะคะ ความหนืดก็จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ สูตรนี้ เวลาอาบน้ำแล้วเนี่ยค่ะ ผิวไม่แห้งเอียดนะคะ ฟองน้อยแต่ว่าไม่แห้งเอียดเอียดแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆจะมีความลื่นๆนะคะ เพราะว่าแอนใส่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยเนาะ ขมิ้นกับมะขามเนี่ยก็อย่างมะขามก็มี ช่วยขัดผิว ขมิ้นก็บำรุงผิวเนาะก็เลยเป็นสูตรบำรุงผิว คือถ้าเพื่อนๆอยากขัดผิวเนี้ยค่ะ เอาสบู่เหลวสูตรนี้แล้วก็ผสมกับเกลือสปาก็ได้เพื่อนๆแล้วก็ขัดได้เลยค่ะ ขัดผิวได้เลย เนี่ยค่ะก็แอนก็เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ มันข้นไปนะคะ ทั้งหมดของแอน3 ลิตรครึ่งเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ อันนี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ คือน้ำผึ้งกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนอะผิวแห้งอะค่ะแอนก็เลยอยาก ได้ความชุ่มชื้นด้วยเนาะแอนก็เลยใส่ เพราะว่าเอาจริงๆขี้เกียจทาโลชั่นนะคะเพื่อนๆบางทีแอนขี้เกียจทาโลชั่นมาก ก็จะอาศัยใส่แบบนี้ไปเลยอาบไปเลยนะคะ คนได้ที่แล้วนะคะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ จะวางทิ้งไว้ ใช้เวลาคนทั้งหมดประมาณ 20 นาทีได้ค่ะ เสร็จแล้วก็แอนจะวางทิ้งไว้จนหมดฟองจริงของแอนไม่ค่อยหมดฟองเท่าไหร่จริงๆอะค่ะวางทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ แล้วค่อยมากรอกใส่ขวด แต่ของแอนทิ้งไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากประมาณ 5 ชั่วโมงก็ประมาณนี้แอนก็จะกรอกใส่ขวดแล้วนะคะ ไม่ได้ทิ้งไว้ให้ข้ามคืนค่ะ ก็จะกรอกใส่ ขวดที่เหลือๆนี่แหละค่ะ พอดีแอนมีขวดเล็กๆอยู่ด้วยเนาะแอนก็ใส่เป็นขนาดพกพาไว้ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เหลวประมาณนี้ เดี๋ยวมาทดลองใช้กันค่ะ แอนจะล้างมือให้เพื่อนๆดูเนาะแต่จริงๆอันนี้แอนทำไว้อาบน้ำนะคะเพื่อนๆ จะมาให้เพื่อนๆดูว่าฟองประมาณไหนนะคะ เนี่ยค่ะ บีบมานิดนึง ฟองไม่เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ฟองก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่เยอะมาก ถ้าใครชอบฟองเยอะๆ ใส่สารเพิ่มฟองได้เลยค่ะ หรือว่าผงฟองก็ได้นะคะหาซื้อได้ออนไลน์เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์ร้านที่แอนซื้อน้ำมันมะพร้าวกับN.70 ไว้ให้นะคะ มีแอนซื้อมาจาก Shopee นั่นแหละค่ะ ซื้อมาแค่กิโลละ 70 บาท เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ